ชั่นสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง PS252 อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมพรีมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกมนะครับเป็นเกมใหม่หรือเปล่า น่าจะใหม่นะเกมโปเกมอนนะ ผมนี่เป็นคนชอบนะครับโปเกมอนมากมาก ทำนี่กันนี่กัน ไม่ค่อยเก่งภาษาอะไรเลย
ทำอะไรอยู่หรือ แม่ให้เล่นแล้วเหรอ
ใช่
ไปบอกแม่ก่อนแม่
อ้าวเป็นไรเนี่ย เปิด
ไอ้มาดูวิดีโอเขา นี่พะเยาหนู พะเยาเขาไม่ใช่พะเยาเอง
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย
ให้เขาดู ให้คิดว่าเหลืออันเดียว อุ้ย มีตัวละครนะคะเยอะเลยครับ ใส่ตัวอะไรดีอะ
ใส่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ใส่มั่วๆโอเคครับ แฮปเปิร์ดนี่แฮปเปิร์ดเกโกกา บาเดียสปิกาจู <laughs> แต่รู้เยอะผมรู้เยอะ ชื่อผมเหรอ เฮ้ยเราใส่ชื่อด้วยทุกคน เกมดีเกมดี
พี่เขาใจเย็น
ใส่ว่า XD แล้วกัน
สวยกว่า
X
คนดำอ่ะ
D อยู่ไหน XD XD XD
ไปเยอะ
XD XD ครับ ครับ X อ้าว งั้น XD 888แล้วกัน เรียกผู้หญิงผู้ชายได้ด้วย เป็นผู้ชายก็เรียกผู้ชาย แรก นะครับผม อย่างนี้แล้วกัน แบบนี้นะ สีผมเหรอ สีนี้เท่ สีนี้แล้วกัน เสื้อ อันนี้แล้วกัน เรื่องนี้ดี เย้ครับ XD เป็น เครื่องในโทรศัพท์ ต้องหาโปเกมอนเหรอ ยังไงอ่ะไม่เคยเล่น ไป4 นาทีด้วยนะ โอ้4 นาที โห เร็ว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 แบตจะหมด พี่ค่ะ พี่ก้า จะพิกาจูเหรอ ไปโอกัสใช่ไหม บอกไปโอกัสไม่ใช่ไม่ใช่มันน่าเป็นตัวนั้นไม่ใช่พ่นควัน ไม่ค่อยวะ เป็นแรกๆงั้นแล้วกันไม่ค่อยเล่นเกมนี้นะ เกมมันแหลกอะ มันเกมใหม่มันต้องแหลกๆอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องสนอะไรมากนะครับ จู้ฉันเลือกนาย เดินครับ สองการเล่นที่ดีที่สุด จะดิ่ง แต่ถ้าแซนโวแต่ว่าแซนโวแต่ว่าแซนโว แต่ว่าแซนโวแต่ว่าแซนโวเฮ้ยอันนี้ดิ มาสเตอร์บัน ก็โดนออกบ่อยๆแล้วนะ โอ้ นี่เกมดีว่ะนี่ไง จับกะหรี่ ตัวอะไรนั่น เต่าอ่ะ เฮ้ยโอ้คิดว่าเพื่อน เอาจริงว่ะ โอ้ย ไม่เลยเราชนะท่าน โปเกบอลตามมาตามมา กระโดดมาแล้ว เป็นเกมที่เขาแบบให้เรายืนห่วงอะยืนโปเกบอลเข้าหัวแล้วก็ไปฆ่าเอาเพื่อโปเกบอล พิซซาดอน เอ้ามันต้องเป็นอันนี้เนี่ย XD ไป แล้วต้องสู้กับโอ้เขามีโกดด้วย เฮ้ย มีโปเกมอนธาตุต่อสู้ด้วยฟูลิน ฝั่งเรามีไอตัวนองแหละ แล้วก็มีพิกาจู ถ้าอย่างที่ ด้วยนกเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะ มันก็ตัวอะไรไม่รู้ นะ ไม่ค่อยรู้โปเกมอนมากแต่ว่า นี่มันเป็นคิโตคังงี้ สกิงางี้เป็นสกิโซหรือ อะไรนี่แหละ RXD 888นายเราต้องสู้ได้ พี่ซาดอนมันน่าจะมีท่าพ่นไฟ มันจะปีนใช่ไหมอีซี่ เดี๋ยวก็เกลือตรงนี้เฉย คิโตคังงี้เออเราเป็นคิโตคังงี้ไม่ใช่พิซาดอน
Ready?
ไม่มีอ่ะเราต้องฆ่าคนอื่น เราไไม่รู้บังหน้าจอผม ต้องไว้ใส่ฝั่งเขาใช่ไหมโอเค งั้นเราต้องใส่ฝั่งเขาให้ได้ นี่ไงใส่สองแต้มแล้ว ลุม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 กระเทิบช่วยด้วย เหลือท่าแล้ว จะโดดโจมตีไปแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาตัวนี้จำได้เลย โปเกมอนนี้ เป็นโปเกมอนที่โหดที่สุดในโลก <laughs> ที่คงเห็นมา ไป ไปไป พี่เซโดเก็บเอ้ยพี่เซโด อีกนานอีกไม่นานฉันจะพัฒนาได้สิ แล้วหมาน้อยเตะเข้าไปในสอง เนี่ยโอ้โหมันน่าต่อสู้ เล่นยังไม่ มันไม่ได้เลยเสีย ไม่ใช่ด้วย ก็เล่นเหรอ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  เหมือนเดิมนะผม ลิงจอลิงจอ เฮ้ยพัฒนาเร็ว จะโดนฮะโอ้ตีโคตรแรงโคตรแรง ตรงกลางนะตรงกลางตรงกลาง อันนี้จะไปโลกันมัน ตั้งชื่อนะใช่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีบ้างเพื่อน เก่งกล้านะทำไมหรอ ผมว่าผมตีคนที่มีติดตัวเยอะดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โปเกมอนสายฟ้าเหรอ แพ้แน่เลย ที่เราชนะดิ ตำนานตำนานตำนาน ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน บินไฟบินไฟบินไฟผมเก็บ โอเคบอย40 ลูกมันต้องเป็นของพวกเรา
You're on to the final stretch.
เฮ้ยล่ะ
Go!
ตุ้มกำลังใช้ตั้งแค่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เริ่มดูนะ เก่งกล้าเป็นอะไรที่โหดมาก ต่อยอะ ต่อยอะ ต่อยอะอีกแล้วเนี่ย ก็ไม่ว่าอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม
Five, 4, 3, 2, 1. Time's up. You win!
เกมนี้สนุกมากเลยนะทุกคน ก็อยากไปเล่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแค่มาเล่นจนซ้อมให้ทุกคนดูก่อน ถ้ามีอะไรข้อผิดพลาดก็ขออภัยโทษด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอว่า ตัวลาไปก่อนแล้วกันผมขอเล่นแบบนี้ก่อน บ๊ายบาย